สวัสดีสสดค่ะ,คะไมสุนคายินดีต้อนรับสู่เพจน้องหอมท่าเดือนนะคะน้องหอมท่าเดือแฟนเพจนะคะวันนี้น้องหอมมาพาเพื่อนเพื่อนที่ทุกคนมาเที่ยวกันที่สวนนะคะวันนี้จะมาเก็บผักนิดๆหน่อยๆนะคะมาดูกันว่าจะมีผักอะไรบ้างนะคะและในคลิปนี้นะคะน้องหอมเองก็จะพูดปวนภาษาไทยใหญ่ไปด้วยนะคะไมซุนคายินดีต้อนรับปีน้องเขาตั้งเซงอ่าสู่เพจน่เดะไรวะ เผ็น้องหอมตาเลอนะยคะวันนี้น้องหอมโจ้บินน้องขอมมะแววตีโซนนีคะแล้วก็ติมะตุ้ยพักดีมาวิทยพักวามีพักอีกสังก้อยกอยกูบเพราะว่าสวนทีนี่นี่อีปอยไม่เขาเป็นก้นเฮดเนี่ยแหละมาแน่ๆเลยมะแ่วถึงสวนเนี่ยหละติมาต้ยวยมีพักอีกสังก้อยก้อยนี่ค่ะก็เพื่อที่ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูผักกันหน่อยดีกว่านะคะมีผักอะไรบ้างนะคะก็อาจจะดูบนปวนกันนะคะก็จะมีพูดทั้งภาษาไทยใหญ่และภาษาไทยด้วยนะคะจะถ้าได้เพื่อนๆทุกคนนะคะจะได้ เรียนรู้นเรรียรู้ไปด้วยนะคะแล้วก็ผักชนิดนี้ภาษาไทยเรียกอะไรภาษาไทยใหญ่เรียกแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมาพูดปนเปียนกันไปด้วยนะคะ <S <S เผื่อจะได้แบบว่าเป็นการเรียนรู้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทางบ้านนั่นเองนะคะมาเดี๋ยวเขามาต้ยผักกันไปเหยาะต้ยฝั่งน้องก่อนอมีนะม,าามานี่มานี่ก่อน อันหมักน้อยกะลาภาษาไทยเรียกกันไงอะหมักน้อยกะลานี่เอามาดูใกล้ๆหน่อยมันได้ยจ้ำจ้หน่อยเต้ยจ้ำๆ้ำๆีหม,มักน้อยกะลาเนี่ยว่ะถ้าเป็นก้ามเต้นี่เอาก้ามไทยนี่เป็นห้องวาสังคมหู้หนอในก้ามเต้นี่ที่ห้องกัาหมักน้อยกะลาเนี่ยว่ะอู้มีหลายหอยเต้ยะหนึ่งสองสามสี่โอ้อันนี้ตึกหาปลูกใหม่เก็นีแ่แเลยออกมาสี่หอยเนาะแต่ว่าเออตึกดีกินอะมันหนุ่นนมๆอะเนะ ้องเดี๋ยวก็มีดวกกับเครื่องดีหนึ่งกันแล้วก็มีทั้งต้นหนึ่งกันทั้งต้นหนึ่งนี่เอาเครืมันมาปลูกไว้ตีอันหิมต้นักเหลือนะหิมต้นักเลือหมากมะนี่นะหน้ำแล้วก็เลยขายตลอดนะอันนี้นี่เกลือกปะอันเี้เกลอเกเตอู้อันนี้กลมเกเตอมันเกี้เกันออกตัเออเออนี่อันนี้นะคะถ้าเป็นภาษาไทยนะคะภาษาไทยเป็นห้องว่าอีสังคมพู่แต่ว่ามันมัน หมักในสังคมพูดนะแต่ว่าก้นใต้นี่มันห่อหมักน้อยกะลาเนี่ยเนาะอันนี้มันเขาเอากะต้มกินกะไรต้มสึดกะไรโคกินกะไรนั่นแหะเนาะมีต้นมันปลูกไว้ก็อีปอยเมฆเขาเฮ็ดขายนั่นแหะเนาะอันนี้วิทยตือหาวิทมือนเจ้าก็ยยวขายกันเนาะทางลีลี่มนุ่มๆตึ๊กหนุ่มๆหาขแะลซสดๆก็สวยเอาเสียงหนึ่งต้นมันเคือมันก็เดินกะจอมต้นหมักหมือนนั่นแหะเนาะมีหลายหวยมีน้ำน้ำห่วยอู้น้ำเต้นน้ำนะ อันนี้เป็นพักมีเพกพักมีตั้งเสียงตั้ง,มงหมดอ,อันนี้ขายอะไรเตยแน่นอนขายแล้วขายแล้วหังนลีเต้หังหลีว่าหังหลีหังเล่า <laughs> หังลีงน้งัง้นเดี๋ยวพักมีถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเรียกว่าต้นหอมภาษาไทยใหญ่จะเรียกว่าพักหมีนะคะต้นหมะซ้ำพ่อนี่มะซ้ำพ่อถ้าเป็นภาษาไทยจะเรียกว่า มะลักกอภาษาไทยใหญ่จะเรียกว่าหมักซังพ่อนะนี่ต้นไม่ได้สูงมากต้นกําลังพอดีเลยนะคะต้นกําลังดีน่ารักเลยแล้วก็ไม่ต้องจําเป็นต้องใช้ไม้กระทิมตุดเดีอเออหมักซังพ่อนะหมักซังพ่อนะคะจาไว้ดีหมักซังพ่อภาษาไทยใหญ่นะคะตรงนี้ก็คือจะเป็นต้นผักบล็อกคคี่เขียวถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่จะเรียกว่าผักกัดหมอกเขียวนะคะผักกัดหมอก ถ้าเป็นสีขาวก็จะเรียกว่าผักกาดหมอกเฉยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นบล็อกคครี่มันจะเป็นสีเขียวนะคะก็จะเรียกว่าผักกาดหมอกเขียวนั่นเองนะคะแต่ตอนนี้ใกล้จะไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่ามันแห้งมันแห้งหมดแล้วนะคะนี่เดี๋ยวมาดูหน่อยว่าไม่รู้ว่าจะเห็นอยู่ไหมนะคะมันไม่ค่อยดีแล้วนะคะนี่จะมีก็คือเฉพาะเล็กๆแบบนี้หน่อนี่ประมาณนี้หน่อของเขานะคะก็สามารถเอาไปผัดได้นะคะผัดใส่หมูกรอบนะคะหรือว่าผัด อุ้ยมีว่วงมีวงวง,วงก็เป็นนอนนะคะภาษาไทยใหญ่จะเรียกว่าวงนะคะเอาไปใส่จิ้มจุ่มนะคะซุก,กี้หมูกระทะอะไรได้หมดเลยนะคะแล้วก็เอาไปผัดใส่หมูกรอบอย่างนี้ได้นะคะอันนี้มะเขือมะเขือนี่คือปีนี้ไม่ดีทุกๆปีนะคะที่เราอยู่ตรงนี้คือจะเป็นป่ามะเขือทั้งหมดเลยโอเคแต่ปีนี้มะเขือไม่ดีนะคะ,ะก็เลยมีไม่เยอะมะเขือได้น้อยนะคะปีนี้เนาะ ถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่ก็จะเรียกว่ามะเขยยาวมะเขอโซนั่นน่ะเนาะถ้าเป็นกล้ามไทยก็เรียกว่ามะเขือมะเขืออะไรมะเขืยยาวเหมือนกันเนาะมะเขืยยาวหรือว่ามะเขือม่วงอ่าสำเนียงมันจะแตกต,ต่างกัน Next นิดหน่อยเองนะคะถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่ก็มะเขยยาวนั่นแหละนะคะเนาะดูอันนี้ก็ค <cảm> ือเป็นเขาเรียกอะไรใบบัวบกนะคะหรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่ก็พักอีนอกนะคะพักนอกหรือว่าพักอีนอกก็ได้นะคะ สวยๆเลยถ้าออกตามตามทุ่งแบบว่าทุ่งฟางเนี้ยมันจะดูสะอาดแล้วก็ต้นของเขาจะใสๆจะไม่ได้ดํานะคะมันดูแบบหนุ่มๆอะ่ะน่ากินนะคะเอาไหมเอากลับบ้านไหมไม่เอาเนาะไม่อยากกินเนีย่ยเยอะหมดเลยอู้ที่ตอนนี้ที่เหยียบก็ใช่หมดเลยนะคะใบบัวบกนะคะหรือว่าพักหนอกนั่นเองอะลูลูกผักกัดปีอู้แก่นอนน้นี้หัวเยหัวหลง สวยๆงามๆเลยผักกาดปีภาษาไทยเรียกว่ากระลำปีภาษาไทยใหญ่ผักกาดปีถ้าเป็นผักบุ้งก็จะเรียกผักกาดเหมือนกันอย่างนี้ก็เรียกว่าผักกาดเหมือนกันนะคะแต่ว่าผักกาดปีนะคะก็ผักกาดนี่คือจะเรียกหลายอย่างมากเลยแบบว่าแต่ว่าสายพันธุ์มันจะไม่เหมือนกันนะอันนี้อันนี้ก็แก่นแล้วอันนี้ก็แก่นแล้ว <laughs> แก่นนี่แปลว่าแข็งมันมันเป็นหัวแล้วนะคะมันแข็ง สามารถตัดไปขายได้แล้วอย่างนี้นะคะนี่นี้ก็เหมือนกันรัวหัวใหญ่มากโถโเมียงจีภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้อันนี้แปไม่ได้นะคะแต่จะพูดเป็นภาษาไทยใหญ่ละกันนะคะถั่วเมียงจีเขาวันนี้ดีโทษวิถีถั่วเมียงจีกับตม้มต้มใส่กระดูกหมูใส่ลูกหมู เอาอันหนุ่มๆมันเนี่ยเนาะอันเก๋ๆม,มันหมืนนี่มาเอาใส่โถกันใส่โถวิถเมื่อกี้อ,อันหนุ่มแค่นนะั้นเก็บเอานะข้าอัวเก๋ๆนะเก๋ๆนะนี่หมัอนนะ แต่เหล่านี่มันขิงมันไค่แหงแ้งเนะ่าวเนาะมันน้ำก็แห้งอ่เงี้ยก็ไหวมันก็แห้งซียงมันติดจิบอาะทางอินก็มันติ่มมี่เานะี่อันนี้คือแบบว่าเหมือนคิซเซ่มันเนี่ยแล้วเนาะคิซเซ่ก็เหมือนหนังว่าของเหลือแล้วกันที่แบบมันขี่แบบว่บบามันออกช่วงท้ายอย่างเงี้ยมันมันออกไม่ไม่เสมอตอนคนอื่นเขาอย่างเงี้ยนะคะก็คือจะเป็นเศษที่เหลืออยู่บนต้นนิดๆหน่อยๆนะคะอีกหน่อยก็คงตายแล้ว ถ้าภาษาไทยเรียกว่าถั่วอะไรนะคะคอมเมนต์มาได้นะคะน้องหอมไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกอะไรแต่ว่าจะพูดดยภาษาไทยใหญ่แล้วกันนะคะถั่วแมงจี้นะคะนี่ตะลิ็วมาหันหนอผักกาดปีหรือว่าผักแหน่งนั่นเองนะคะนี่หนอผักกาดปีทังรหลีทั่เลานี่หั่นหลีกับเดน๋ยวตีวิทมื่อโคอีกหนึ่งเอาเมื่อโคอใส่เนื้อหมูนี่หังนหลีทั่เลานะรวนนิดหน่อยมาเอาเอาใหญ่ใหญ่กี ต,ตัวยุ่งสองคนใช่ไหมตัวยุ่งสองคนใช่ไหมเลือกเอาสวยๆเลือกเอ,อาทางดีๆนะเอาอันที่มันกลมๆเอาที่มันกลมๆแบบนี้นะคะถ้าภาษาไทยใหญ่จะเรียกว่าหนอพักกัดปีนะคะเอาให้สวยๆนี่สดๆจากต้นเลยสดๆติดสดๆจากสูน นี่เอาอันปุ้มโครมอันมุ้นมุ้นจะไหนมันตีหวานเอาลูกเอาไปเลยไปใส่ถุงเอาไปอ้บอ่ะอ่อนมุนมุนมันตีหวานอันกีกีนี่มันหวานมันบออบหวานอันนี้ก็ฮังลีว้าวสวยฮังลีเต้ฮังลีนะอ่อนมุนมุ้นกินลูกอ่อนมุ้นอ่ะไปเลยมา่แไปใส่ถุงไปใส่ถุงอือ Đây là lấy thang Ủa, này cũng hăng lý Cái này cũng lý Này Này Ok Được anh Được rồi, lý Ok, bỏ ra kìa Bỏ ra kìa, nãy tớ luôn sống nằm tớ Bỏ ra kìa Nằm lấy ạ, bỏ ra nào, Bỏ ra, bỏ ra วิทย์พักสอนลานี่อากาศดีดีตอนนี้พระอาทิตย์กําลังตกนะคะพระอาทิตย์หรือว่าตาวันตกตาวันตกแล้วภาษาไทยภาษาไต้บนี้ห้องวา่าตาวันตกนวิทยักัดหมอกเขียวอีนึงเอากับโคจําหน่อพักัดปีบอคคัลี่เอาไปผัดด้วยกับผักกระแดงนะคะบอคคลี่ก็คือจะไม่สวยแล้วจะเหลือแค่หน่อของเขาเท่านั้นนะคะนี่จะประมาณนี้สวย,สวย คำนึงคำานึงนะคะถ้าถ้าจะเป็นดอกใหญ่ๆ,ๆนี่คือไม่มีแล้วนะคะก็คืออันนี้จะเป็นแค่หน่อของเขาที่มันหน่อออกมานะคะุยถ้าเป็นดอกใหญ่ๆ,ๆนี่คือจะไม่มีแล้วนะคะอันนี้ใหญ่สุดแล้ว <laughs> อันนี้ใหญ่สุดแล้วนะคะโอ้โหผ้าที่ตกหน้าเหลืองเลยนะคะหน้าเหลืองเลยอโอ้ปอาลูกปอาโอเค ปอยาวเดี๋ยวกำห้ฮาตีมวิทหมังน้อยก็ไล่อีกหนึ่งกบปอยเนาะตอนนี้แบตต <c oughs> ีมดเยาแบตเจงเตือนเยาตีเสียงเยาแบตโทรศัพท์ตีมดเยาอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้นอะนะ้องหอมขอฝากไว้กันกันนี้ก่อนทาปีพี่น้องน้องขอเขาเชิงดลวก็วฝากกดไลไรก็แช่ปันพองค่ะเดี๋ยววันหลังตีป้าไม่เอาโซนเทียงตีโซนนี่ปลูกอย่างไรๆแหละแต่ว่าเอวถึงไรเพราะว่าตอนนี้แบตโทรศัพท์ตีมดเยาเนี่ยค่ะ แบบทรัพย์ติมดเย้าในคารลมจังไข่ต่อย้าฝากกดไลค์กดแชร่บันพ้องค่ะปากเป็นกำลังใจคือน้องหอมบังค่ายินดีน้ำนำค,ะค่ะแล้วไว้เจอกันในคลิปไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะตีงงงง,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 งกินหนึ่งร้าก้ามไท้เลยก้ามไสเนาะอ่ะแม่อ้อมเอาไว้ไปบายบายพี่พ้อยบายาบายพี่พ้อย <ไป S 1> อยู่ไหนพี่พ้อยอยู่ไหนบายบาย